โรงเรียนบ้านหนองแวง ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล ปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบด้วย นายสมานบุญจนะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง นางเกษรคำวิโส ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเมือง ดงเมืองวิทยา นายสมคิดโภคาพานิช ผู้ทรงคุณวุฒิ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านหนองแวง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่เก้า ตำบลหนองหว้า อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี มีเนื้อที่ เจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบสาม ตารางวา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้น อนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้น ยี่สิบแปด คน มีอาคารเรียนทั้งหมด สอง อาคารเรียน หนึ่ง อาคารเรียนอเนกประสงค์ หนึ่ง ห้องครัว มีห้องน้ำทั้งหมด สิบเอ็ด ห้อง มีสนามฟุตบอล มีสนามวอลเลย์บอล มีสนามตะกร้อ มีสนามบาสเกตบอล คำขวัญ เรียนดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม เอกลักษณ์ ประพฤติดี มีน้ำใจ อัตลักษณ์ จิตแจ่มใส ใจอาสา ปรัชญาโรงเรียน ปัญญานรานัง รัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะแห่งนรชนทั้งหลาย สีประจำโรงเรียน ชมพูฟ้า อักษรย่อ บนว ข้อมูลบุคลากร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด จำนวน เจ็ด คนประกอบด้วย นางพิสมัยจันกำจร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวง นายศิริศักดิ์อุ่นชัย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางอุทัยรัศมี อุ่นชัย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นายกิติพงศ์กิติราช ตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็กพิการ นางณัจจาทิพย์จวงทอง ตำแหน่งพนักงานราชการ นางสาวธัญเลศบุญล่า เจ้าหน้าที่ธุรการ นางสาวภัทราพร แก้ววังปา ครูอัตราจ้าง นายอ่ำถมจอหอ นักการพันโลง ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางพิสมัยจันกำจร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ประวัติ นางพิสมัยจันกำจร อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี คุณวุฒิ ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหนองแวง อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านหนองไผ่ จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนวังสามหมอวิทยาคาร จบการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต การศึกษาประถมวัย สถาบันราชภัฏอุดรธานี จบการศึกษาระดับปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต เอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เริ่มบรรจุอาจารย์หนึ่งรับเงินเดือนในระดับสาม โรงเรียนวัดกระจับพินิจ สำนักงานเขตธนบุรี วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตำแหน่งครู คศหนึ่ง โรงเรียนวัดกระจับพินิจ สำนักงานเขตธนบุรี วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู คศหนึ่ง โรงเรียนบ้านนาตาดนาโป่ง อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแวง อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง การดำเนินงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา มีผลงานการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดจำนวน สิบ ตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ ชี้วัดที่หนึ่ง ความสามารถในการอ่าน การเขียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาภาษาไทย กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนมีโครงการอ่านออกเขียนได้ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาความสามารถในด้านการอ่าน การเขียน เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการอ่านการเขียน และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของวิชาภาษาไทย เพื่อนำไปสู่ในการเรียนวิชาอื่นๆ ต่อไปได้ อย่างมีประสิทธิภาพ มีการพัฒนาครูทั้งระบบ ครบวงจร มีการอบรม มีกิจกรรม พี แอล ซี ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริมการเรียนรู้กระบวนการแบบ Active Learning การจัดการเรียนรู้แบบ สเต็ม ศึกษา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ควบคู่กับการพัฒนาสื่อและแหล่งเรียนรู้ ตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงระดับชั้นประถมศึกษา ผลการดำเนินงาน พิจารณาจากผลการประเมินความสามารถในการอ่านการเขียนของนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ด้านการอ่านอยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละยี่สิบ ระดับดี คิดเป็นร้อยละหกสิบ ระดับพอใช้ คิดเป็นร้อยละยี่สิบ ด้านการเขียนอยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละห้าสิบ ระดับดี คิดเป็นร้อยละยี่สิบห้า ระดับพอใช้ คิดเป็นร้อยละยี่สิบห้า ชี้วัดที่สอง ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนมีการจัดการบริหารแบบมีส่วนร่วม ผ่านโครงการบริหารแบบมีประสิทธิภาพ และการบริหารจัดการ การจัดทำแผนจากทุกภาคส่วน ได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามข้อตกลง การปฏิบัติหน้าที่ที่ผู้บริหารสถานศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู ผู้ปกครอง ตัวแทนจากหน่วยงานอื่น การประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินงาน ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก และกลุ่มไลน์ จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน หนึ่ง มีการร่วมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนจำนวน สาม ครั้ง สอง ประชุมประจำเดือนร่วมกับชุมชนจำนวน หนึ่ง ครั้ง สาม ได้รับความร่วมมือจากชุมชนในการพัฒนาโรงเรียนในการตัดต้นไม้ พัฒนารอบบริเวณโรงเรียน ทาสี ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนจำนวน สี่ ครั้ง ชี้วัดที่ สาม ผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์สู่คุณภาพผู้เรียน พัฒนากระบวนการเรียนรู้ STEM Education Active Learning จัดทำข้อมูลผลสัมฤทธิ์ในแต่ละปีการศึกษา พัฒนาครูและนักเรียน กระบวนการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดให้มีการนิเทศภายใน โดยมีการนิเทศปีการศึกษาละสี่ครั้ง ผลการดำเนินงาน คะแนนเฉลี่ย กลุ่มสาระการเรียนรู้ของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ภาคเรียนที่หนึ่งและสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนมีแนวโน้มผลเฉลี่ย ร้อยละจำนวนนักเรียนระดับสามขึ้นไป ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ชั้นประถมศึกษาปีที่หก คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย วัดที่สี่ การบริหารงบประมาณ และการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนได้ดำเนินงานบริหารงบประมาณ และการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา มีการบริหารงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี ผ่านโครงการพัฒนาความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดงบประมาณให้มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการบริหารการเงินและพัสดุ รายงานทางการเงินของสถานศึกษา ตามระเบียบพัสดุ มีการดำเนินการตรวจสอบภายใน และมีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา จากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ผลการดำเนินงาน โรงเรียนได้รับการสนับสนุน งบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนทั้งสิ้น สี่ รายการดังนี้ หนึ่ง สนับสนุนงบประมาณในการแข่งขันกีฬากลุ่ม เป็นจำนวนเงิน แปดพันสองร้อย บาท สอง สนับสนุนอาหารกลางวันนักเรียน จำนวน สิบ ครั้ง เป็นจำนวนเงิน เก้าพันห้าร้อย บาท สาม สนับสนุนงบประมาณสร้างป้ายหน้าโรงเรียน จุดเช็คอิน เป็นจำนวนเงิน ส สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาท สี่ สนับสนุนงบประมาณจ้างครูอัตราจ้าง สอนระดับประถมวัย จำนวน สองหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบหก บาท รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบหกบาทถ้วน
ตัวชี้วัดที่ห้า
การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนได้มีการพัฒนาครูทั้งระบบครบวงจร ผ่านกิจกรรมระบบอบรมครู Teacher Professional Development System กิจกรรม พี แอล ซี ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ ความเข้าใจ มีความสามารถ และมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน พัฒนาคุณภาพการศึกษา ครอบคลุมภารกิจทั้งสี่ด้านของสถานศึกษา มีการดำเนินงาน นิเทศ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงาน และรายงานผลประจำปีตามแผนปฏิบัติราชการ โครงการหรือกิจกรรมตามระยะเวลาที่กำหนด มีผลการประเมินไปพัฒนาและปรับปรุงศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ ผลการดำเนินงาน ครูและบุคลากรในโรงเรียนได้รับการพัฒนาตามความต้องการของตนเอง คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ หก การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนมีโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน ให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบ วินัย จรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน และป้องกันการกระทำผิดวินัยด้วย กิจกรรมสร้างขวัญกำลังใจในการทำงาน มอบของขวัญ เยี่ยมค่าย แสดงความยินดี ประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการควบคุม กำกับการปฏิบัติงาน ยกย่อง เชิดชูเกียรติ ผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และมีการสรุปรายงานผลการปฏิบัติงาน ดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ไม่ถูกร้องเรียน ร้อยละศูนย์ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครอง และชุมชน กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนมีโครงการพัฒนาคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นแนวทาง การดำเนินงานมีการประชุมวางแผนงานโครงการ กิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกับผู้ปกครอง และชุมชน อย่างเป็นรูปธรรม โดยผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นผู้นำในการทำงานเชิงรุก ร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง และชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามศักยภาพด้วยความเต็มใจอย่างดี ส่งผลดีต่อการสร้างโอกาสทางด้านการศึกษา และเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างเป็นรูปธรรม นำมาซึ่งการช่วยเหลือและสนับสนุนต่างๆจากผู้ปกครองและชุมชน ตลอดจนมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้อง ผ่านการประชาสัมพันธ์ทางเฟซบุ๊ก ทางไลน์ สารถึงผู้ปกครองประจำเดือน ผลการดำเนินงาน โรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมร่วมกับชุมชน หน่วยงานองค์การต่างๆ รวมทั้งสิ้นจำนวน สี่สิบเจ็ด ครั้ง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ ตัวชี้วัดที่ แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนมีการรณรงค์รับนักเรียนเข้าเรียน โรงเรียนมีการกำหนดผู้รับผิดชอบ และจัดทำแผนการรับนักเรียน โดยมีข้อมูลนักเรียนในวัยเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีการปฏิบัติตามแผนอย่างจริงจัง ทำงานเชิงรุก ประชาสัมพันธ์การรับนักเรียนติดตามประเมินผล และรายงานการรับนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีการสรุปสารสนเทศเพื่อเป็นข้อมูลในการรับนักเรียน ผลการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนในเขตพื้นที่บริการระดับชั้นอนุบาล จำนวน หก คน นักเรียนเข้าเรียนตามแผนการรับนักเรียน ห้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสาม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน ห้า คน นักเรียนเข้าเรียนตามแผนการรับนักเรียนจำนวน ห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย รับนักเรียนเข้าเรียนระหว่างปีการศึกษาจำนวน หนึ่ง คน ชี้วัดที่ เก้า อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนมีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การเยี่ยมบ้านนักเรียน ตลอดจนมีกิจกรรมแนะแนวนักเรียน เพื่อสนับสนุนการศึกษาของนักเรียน มีคณะกรรมการดำเนินงาน และผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการวางแผนและการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ และสร้างแรงจูงใจในการศึกษาต่ออย่างหลากหลาย มีการสรุปรายงานผลการดำเนินงาน ให้หน่วยงานต้นสังกัด และผู้เกี่ยวข้องทุกภาค มีร่องรอยหลักฐานที่ปรากฏชัดเจน สามารถตรวจสอบได้ และกำกับดูแลนักเรียนระหว่างเรียน ผลการดำเนินงาน โรงเรียนไม่มีนักเรียนออกกลางคัน และในปีการศึกษาที่ผ่านมา นักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้เข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากการสอบถามสำรวจนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก แล้วว่า การวางแผนการเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ครบทุกคนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ชี้ที่ สิบ ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี สู่สถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานต้นสังกัด ทั้ง เก้า จุดเน้น ก้าวสู่ความเป็นเลิศตามนโยบายเขตเข้มแข็ง โรงเรียนมาตรฐาน ผู้เรียนมีคุณภาพดังนี้ หนึ่ง การได้น้อมนำนโยบายและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอง การจัดการประถมวัย สาม การอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นเพิ่มผลสัมฤทธิ์ สี่ หก มิติคุณภาพสู่การปฏิบัติ ห้า ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หก ระบบประกันคุณภาพภายใน เจ็ด โรงเรียนคุณภาพโรงเรียนมาตรฐาน แปด เขตสุจริต โรงเรียนสุจริต เก้า การพัฒนาครูสู่ความเป็นครูมืออาชีพ ผลการดำเนินงานจากการประเมินผลตามนโยบาย เก้า จุดเน้น ก้าวสู่ความเป็นเลิศ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง โรงเรียนมีผลการประเมินตามนโยบายทั้ง เก้า จุดเน้น คิดเป็นค่าเฉลี่ยทั้งหมดเท่ากับ สี่จุดศูนย์เจ็ด อยู่ในระดับดีมาก จากค่าเฉลี่ยสูงสุด ห้า
จุดศูนย์ศูนย์ และ นโยบายส่งผลให้ครู มีนโยบายการทำงานที่เป็นระบบ นักเรียนมีทักษะความรู้ที่สูงขึ้น ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความไว้วางใจ และเชื่อมั่นจากชุมชนสูงขึ้นเป็นลำดับ โรงเรียนบ้านหนองแวงขอขอบคุณค่ะ